สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับผมสวัสดีตอนบ่ายๆนะฮะวันนี้พามาบุกถึงสวนครูสะเอมนะครับ อ่า คนที่มีได้น้ำยาง เยอะที่สุดในโลกนะครับผมก็พามากับคุณแม่นะฮะพามาดูบรรยากาศสวนนะครับผม อืมที่นี่ก็เลี้ยงหมูด้วยนะครับ อืมโอ้ขุถังจริงๆนะฮะโอ้
เจ้ามาเบิ้ง
ก็ได้เขาเขาเรียกอะไรนะ ได้เฉพาะเป็นบางต้นนะครับบางต้นก็ธรรมดานะฮะเพราะบางทีเอ่อต้นที่เยอะจริงๆก็คือต้นที่ใหญ่จริงๆ
มีความแล้วละคำพวกมัน
อืม
เบอร์ที่หก
ต้นต้นอันนี้อายุจักปีนี่
สิบเก้าปี
สิบเก้าปีอ๋อโต
เบอร์ที่หกนี่
อันนี้อันนี้กี่จักมืออันนี้
แปะมีดเลยเบอร์นี่
แปดมีดอีก
ปกติมันเมื่อตอนมันออกคักๆนะมันสิวางเจ็ดมีดมันก็เต็มละชวดละ
แปดคือเขานับมีดอะไรคือคือ
คืนละคืนนึงนั่นแหละมีดนึง
คือหนึ่งมีดหนึ่ง
เออ
แปด
อ๋อ
แปะคืน
อ๋อคือหนึ่งมีดหนึ่งแล้วก็พอน้ำยางได้แล้วก็น้ำกรดมายอดแล้วก็คน
อ่า
แล้วก็ซ้อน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 กันขึ้นมาอ๋ออันนี้คือจักมีดนี่
แปะ
แปดมีดคู่ถังหนึ่ง
ยอดคู่มือบ่นำกดนี่
ก็คือ
ก็ยอดของมือบ่ยอดบ่ได้ได้มันออกหลาย
อ๋อก็คืออ่านมือหนึ่งได้ซ้ำไหน
มันเราไปตักขึ้นมาตัก
ก็ยอดน้ำกรดมือเฉพาะมือนั้นแล้วก็เป็นตับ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 ขึ้นมา
มันก็เป็นก้อนเดียวได้นี่
บ่
เออก็เป็นก้อนเดียวเลยอืมก็จริงว่ายังสงสัยอยู่ว่าอ่ามีดนึ่งมันแนวไหนเหรอนะอ๋อก็คือ
มีดนึงกับคืนนึง
กรีดยางเธอ
อ๋อมีดนึ่งขีดนึ่งมันไหลฮอดจักโมงนี่
ช่วงมันหนาวๆคึมๆมันขีดสองทุ่มมันก็จะออกอยู่บ่ายสองบ่ายสามมันยังออกอยู่นะ
ใบสองใบสามนี่ยังออกเสยอ
ตะบานเถือะโอ้ยมันก็แห้งตั้ง
ม อ๋อก็คือแปดแปดมีดได้เว้นมืออยู่บ่หรือว่าไม่ได้เว้น
เพราะปกติมันเจ็ดมีดเขาเขาซื้อแล้วอันนี้เขาเว้นปีใหม่นะ
อ๋อเขาเว้นปีใหม่
มันก็เลยรีดไป
มันก็เลยทิ้งทรงอืม
เมื่อเขาเว้นเมื่อปีใหม่ค่ะ
อืมอืม
มัน พวกพวกยุดปีใหม่มันก็จะบอกว่าเจ็ดมีดเนาะ
อืม
ปกติเจ็ดมีดขาย
อืม
มันก็เลยมาเมื่อนะนี่เขานัดวันที่สิบสิบเอ็ดสิบสองพวก
อืมขนาดมือแล้วก็เลยเปลี่ยนมือก็เลยเลื่อน
ก็เลยมันก็เลยยาวมันก็เลยได้หลายมีด
มันก็เลยยาวเออแล้วไอ้นี่ไอ้ซีดพ่น อี เอ็ม อันของสูตรคูเซมนี่จักมือซีด
ช่วงช่วงเขาปิดนายางเขาก็ฉีดละ
จักมือจักมือสี่เธอนึง
สิบห้ามือฉีดทีนึง
สิบห้ามือสี่เธอนึงอ๋อ
ช่วง
พอเขามักน้ำมันฉีดได้สิบห้ามือพอดี
เออเออ
มักน้ำมัก
เออมักนะสิบห้ามือแล้วก็
ออกมาใช้
เอามาใส่อัตราส่วนเท่าไหร่
อัตราส่วนนี่ถ้าน้ำผลนี่เขาก็ใช้หลายๆใช้หลายได้
เออใส่หลายได้
ถ้าถ้าผลบุตกยามแรงเนี่ยเขาก็จะใช้น้อย
อ๋อ
น้อยคือว่า คอยสิใช้พวก ถ้าเราใช้เป้เนาะ
เออ
ใช้เป้นี่สามกระป๋องกาแฟต่อยี่สิบลิตร
สามกระป๋องกาแฟต่อยี่สิบลิตร
ใช้เบาๆถ้าน้ำผลนั้น
อืมใช้เบา
หกหนึ่ง
ๆหกต่อหนึ่ง หกหนึ่ง
หกหนึ่งนี่ลายได้
หกหนึ่งอ๋อหก
มาคำว่าน้ำมักสองร้อยลิตร
อ่า
ใส่น้ำ หกถัง
อ๋อใส่น้ำพกถัง
หกถังคือหก ถังละสองร้อยลิตร
อ๋อที่ถังที่มักทั้งเทิงนี่คือถังสองร้อยลิตร อ่าก็คือผสมอัตราส่วนหนึ่งต่อหก โอ้เคยหลายเด้อันนั้นคือใส่ยามฝน
ใช้ ใช้น้ำผลนะ
อ๋อมันถึงบ่ค่อยเป็นโรค
คือคือว่าน้ำผลดินมันชื้นแม่นบ่
แมน มันสามารถซึมซับได้มันสิบ่เสีย
เอาใส่หลาย เออ หกอย่างที่บ่อันตรายถ้า
เอา
ถ้าเราใส่แบบนั้น หกอย่างมันที่อัน เกิด
แล้วอันตรายแบบยามยามที่กินแนวนี้ดิจากมือจากมือพ่นน่ะนี่
เออ บ่ได้พ้นเลย
บ่ได้พ่นเลยคือแค่ว่ารักษาหน้าผลอย่างเดียว บ่ให้โรคอ่า เข้าหน้าผลอ๋อนอกนั้นก็กรีดปกติ
คือคือเวลาเฮากรีดนี่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเอาแต่เงินอย่างเดียว
อาจจะเงินอย่างเดียวอืม
ปีที่แล้วนี่พ้นสามเทื่อเออห้าเทื่อ
อืม อืม
พ้นห้าเทื่อปีที่แล้วนี่ก็จบ
อ๋อพ่นห้าเทื่อแล้วก็จบ
จบเลย
อืมก็คือว่า
ก็เอาเงินอย่างเดียวเลยบาดนี้บ่ต้องเฮ็ดหยัง
อ่าอ่าอ่าแล้วแล้วขี้ไก่นี่ดิ
ที่ใกล้นี่เฮาใส่น้ำได้ก็ได้
ใส่ได้ทุกยาม
เพราะน้ำแรงมันบ่อยใส่แล้วเนาะถ้าน้ำผลผมมันจังซี่อันนั้นเนาะนี่
อืม มันจะซึม
กระชอบนี่
อืม
คือยามแล้งเรามีเวลาเราก็ใช้ไว้เลย
จะ ต้นละจักกระสอบนี่
นับบ่ได้แล้วบาทนี่
ฮะ
สามเม็ด ซอกสามเม็ดซอกได้ใช้ไปนี่
อ๋อสามเม็ดสอบสามเม็ดสอบเรียงกันเลย
เรียงไปเลย
ใส่กลางไหมเหรอวะ
ใช้กลาง
อ๋อใส่กลางสามเม็ดสอบสามเม็ดสอบ
ระยะไปนี่เอากระแหกทางใต้ทางเทิง
อืม อืมทะแยงทะแยง อ่า
เพื่อให้ผลตกลงมามันซึมลงดิน
อ่าฮะ
แล้วเวลาพ่นน้ำมักเขาก็พ่นถมไปเลย
อ๋อพ่นถมไปเลย ก็พ่นโทเนาะพ่นทั้งต้นทั้งทั้งดินเลยพ่นโทเลย
พ่นให้ทั่วเลยลำมันก็พ่นได้พ่นลำมัน
อ่าฮะ อ๋อเห็นแต่ใน YouTube เลยก็มือนี้ก็เลย
พ่นลำ
อยากมาเบิ่ง
เบิ้งก็คักแล้วเนาะฮะ
เออ อ๋อก็คือบางต้น
มันก็ออกบางต้นมันบ่แม่นออกทุกต้น
อ่าบางต้นได้คู่ใหญ่บางต้นได้คู่เล็กเพราะความสมบูรณ์ของรากนะครับ
เออ บางเทื่อก็ได้คุน้อยบางเทื่อ
อันนี้ใช้สูตร อี เอ็ม นี้มาจากปีแล้ว
ใช้หลายปีแล้วแต่เขาบ่ได้ฉีดพ่น ค่อยมานี่ค่อยฉีดพ่น
อืม ฮอตสี่ห้าปีแล้วบ่ฉีดพ่นนี่
สามปีนี่
ฉีดพ่นแค่สามปีนี่
นี่ สามปีนี้ก็ได้ผลเลย
อ๋อสามปีนี้ก็คือได้ผลเลยได้ผลเร็ว
ได้ผลเลยได้ผลเลย
แปลว่านะได้ผลเร็วนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับผม
สามปีได้ผล
สามปีได้ผลเลยเต็มคู่ถังอย่างนี้
อืม ถ้าต้นมันสมบูรณ์นะ
อืม
เจ้าหากะกรีดเนาะอืมเพราะว่ามันเป็นมันน้อยๆอยู่
เออ แล้ว แล้วเจ้าเจ้ากะว่าต้นแบบนี้มาฉีด ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงตัดนี่เจ้าว่าสิจะได้จักปี
อาจารย์ว่าที่ห้าสิบปีบุรุษถ้าเฮารักษาอยู่นี่ได้
ห้า รักษาแบบนี้ห้าสิบปีบรุษ
บุรุษ
อื
เพราะมันสมบูรณ์เห็นไหมนี่
ม อืมแม่นแม่นแม่น
อืมนั่นแหละนี่คือของต้นยางคนอื่น
เออ
ต้นอย่างคนอื่นมาสิบสมบูรณ์เดี๋ยวเอฟซีมาดู
มาเออมันที่สมบูรณ์ตลอดเลยเนี่ย
มาดูครับนิ้วผม
เออเปลือกกันนะ
นิ้วผมกับร่องเปลือกร่องเปลือกนะครับ
ของเขามัน
แล้วน้ำยางน้ำยางนี่คือแปดมีด
อืม
อ่าแปดคืนนะฮะ แปดคืนเต็มถังก็คือขายได้ก็คืออาทิตย์หนึ่งมันก็เกือบเต็มถังนะครับ
อาทิตย์นึงขายได้
อาทิตย์หนึ่งขายได้นะครับ
แต่ส่วนผู้อื่นเขา เขาว่าวังจามมิตรเขาก็ขาย
อืมสามีดก็ขาย
กระบอกน้อยๆนะจ๊ะ
ก็บ่น้อยเนาะ
เออกระบอกน้อยไปบ่รอดดอกมันล้นเนาะ
<laughs> ล้นแน่เลยนี่เสือ
ล้นแม่นมืดละคุนี่มันที่ไปบ่
อืม แล้วแล้ว แล้วเขาสิฮู้ได้ไหนว่าโลกมันเข้า
โลมันเข้าบ่
นะครับจะว่าที่เห็นในคลิปก็คืออาจารย์เพิ่นว่า
เปลือกมันแตกเห็นบ่นี่
เออ
เขาก็เอาเสียมเสาะออก
อ๋อเปลือกมันแตก
เปลือกแตก เขาว่าเปลือกแตกเปลือกแห้ง
อ๋อ อือฮึ
ถ้าเราพ้นเราก็ต้อง เสาะออกก่อน
อืม
คือคือเสาะออกแล้วได้นี่
อ๋อนี่คือซ้อแล้วเปลือกมันแตกเปลือกมันแห้ง
เออ อ่า
แล้วก็พ่นยา
พ้นแล้วก็พ้น
แล้วพ่นฮอร์โมน
อ่า
เอ้า
คือนี่
ขนาดเปลือกแตกแล้วมาเบิ่งครับก้อนยาง
ก้อนแตกกับเบื้องก้อนยางนี่
เอ่อเต็มอีกคือเก่า
ที่มันคือเก่า
เอออันนี้อันนี้จักมีดนี่
อันนี้คุ ซ้ำกันอันนี้คุเบอร์สิบห้านี่
ทางเบอร์สิบห้า แปดมีดทางเบอร์สิบห้า
ตรวจ
เออ
ตรวจชนพูน
จุดจนพูนครับ อืม
น้ำ
อันนี้คือของจริงครับผม อืมยางยางสิบเก้าปีเนาะ
งามเนาะ
โอ้ได้เบิ่งได้นี่
สิบเก้าปีแต่ว่าเบิ่งมันสมบูรณ์มันน่าที่ฮอดคืออาจารย์
ทำนี้บนนิ้วของโตอันอัน
อืม
คือที่ฮอดอาจารย์ว่าเนาะอาจารย์ว่าถึงห้าสิบปีแน่นอน
ตัวตูน ทำเนี่ยนะแม่
อืมของค่อยของค่อยหาอายุสิบปี
ทำนี้เลยความมันมันงามนะนี้บอกตูตูนกระตีก็เลย
อ่า ต้อง ต้องให้
แบบนี้เลยเหรอ
ถ้าคนกรีดกับถ้ามันอายุหลายเนี่ยก็ต้องกรีดให้เนียนเนียน
อย่างไรปีเขาตั้งแต่เขาพูดแต่เขาหัวชาเอง
อ๋อถ้าถ้าสิบปียังบริกีจะเคลื่อนนี่เดี๋ยวฮะถ้าเปิดสาวนี่
แน่น โอ้ย
ฮะ
สิบปี คือจะหากระเปิด
ซ้ำนี้แล้วเนาะสิบปี
แสดงว่าบ่สมบูรณ์เนาะ
ฮะ บอกมันบ่มีคนดูแลก็ซ้ำนี้แล้วเนาะสิบปี
อันนี้ก็สิบสิบ สิบกว่าปีคือเดียวนี่แต่มันต้นมันตรงนี้ใหญ่งำหมดเนาะ
แต่มันมีสมบูรณ์เนาะ
เออจุ่มใหญ่อันจุ่มใหญ่กินมด
มันใหญ่กินหมด
อืม
เนี่ยกว่านี้อยู่โดยสักน้อยหน่อยนะ
อืมมาดูตรงนี้ครับเต็มคู่ถังเหมือนเดิมครับ
ยังไม่ได้อันนั้นเลยยังไม่ได้กรีดเลย
ยังไม่ได้
ทีนี้ก็คือคู่ถังจะเห็นมองเห็นสีเลยสีฟ้าสีฟ้านะสีเขียว
ยังไม่ได้เปิดหน้ายางเลย
อันนี้คือคู่ถังเบอร์
สิบหก
สิบหกนะฮะนี่ครับ คู่ถังเบอร์สิบหก นะครับผมได้น้ำยางแปดมีด โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับแน่น
เขาย่างเขาหลาย
ได้เจ้า
บ่เดี๋ยวเอาลิ้นว่าของจริงเลยนี่นะ
เออก็อันนี้ของจริงเลยฮะ
ส่วนมากคุณไงว่าค่อยเทรวมเดียว
อ่ะแล้วไอ้
เออเดี๋ยวเราจะเอาตัวนั้นมาเทเสือตัวนี้มาเทเสือ
แล้วน้ำ น้ำนี้ ให้จากมือถือที่เห็นเปิดคอน้ำคลองมา
ว่าเขาต้นมันไงเหยมันก็
เดือนละสองเทื่อ
เดือนละสองเทื่อ
ไม่อยาก
เดือนละสองเทื่อถ้าเรามีน้ำใส่ไปเลย
อ๋อ อ่าแต่ถ้าแถวนี้บ่มีน้ำก็คือปล่อยเลย
โอ้ย
แต่ว่าก็คือยังออกปกติแต่ถ้าว่าทางซุมออกน้ำพุ่นมันสิงามกว่าเป็นบ่
มันบ่มีผู้มันใครอยู่
มัน เราสิเลี้ยงไว้ให้มันให้มันสมบูรณ์ไว้ง่ายๆดินมันที่ชุ่มตลอด
อ๋ออืมอืม อืมอืมอืม
ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์
คุ คุสีนี่ก็จะมีเต็มไปทั่วนะครับ
มีหมด
อ่าก็จะมีกระบอกเล็กกระบอกใหญ่
แต่ต้นออกต้นบ่ออก
อืม นี่ครับอันนี้ก็คือนี่คือ
ต้นบ่ออกนี่อันนี้ก็มันบ่ออก
นี่คือมันเป็นมันเป็นต้นโนนนะฮะตอนนั้นเป็นต้นที่ลุ่ม
อืม ธรรมดา
ที่ที่โนนนี้จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แต่ต้นนี่ ถ้วยนี่ก็บ่ธรรมดาได้ถ้วยนี่ก็
หืม
ถ้วยลื่นบ้านลื่นเมืองได้เนี่ยนี่ก็
ถ้วยเบอร์ใดอ่ะเนี่ยถ้วยละกิโลบ่
ชัว
ถ้วยช่างพิเศษได้นี่ถ้วย
เออถ้วยช่างพิเศษแบบมีแบบมีหูแบบคุ
สองสาม
อืมเดี๋ยวกู
แบบคุนะฮะโอ้ยโอ้ยนะ
โอ้ยโอ้ยคือเรานะ น้ำกรดน้ำกรดได้
เออเออถ้วยแบบคุ
อืม
อืมสั่งพิเศษนะครับผม
ถ้วย บ่มีขายคำบ่สั่ง
อืม อ๋ออันนี้ก็คือประมาณเนี่ยของผมก็ประมาณนี้แหละเนี่ย
ก็คือเดียวแล้วมันกบน้อยนี่
สิบปีสิบปี
ออกอยู่ค่อยค้านกีบมันออกน้อย
อันนี้ปล่อยให้ครับผมว่า
เขามาได้ช่วยช่วยได้ตัวลายเลยว่านี่
ถ้าถ้าเขามีทันกรีดนี่เขาบำรุงเขามันใหญ่ซะก่อนจึงกรีดก็ได้บ่
อ๋อ
มันสิบำรุงแฮงดี
หน้าฝน โอ้แห้ง
เพราะ
ถ้าบ่กรีดนะ
ดีเด้
เพราะว่าอ่ะอัน พ่วงพ่วงนึงนี่ขี้ไก่นี่พ่วงกันเท่าไหร่ที่ชูเจ้าสั่งมา
ว่าบาทมัน คอยกับบุตรตั้งเด้อว่านี่ต้องทางอาจารย์
บอก
เพราะเราเป็นคนสร้าง
อ๋ออ่ะพ่วงนึงนี่จักจักไล่
มันก็แล้วแต่เฮาใช้น้อยใช้หลายพวงนึงมันก็ ดูสิบห้าไร่น่าสิได้เพราะเราสร้างมาสองพวงทีเดียวนี้ได้ทั่วหมด
อ๋อ
สามสิบไร่
อ๋อเรามีสามสิบไร่สั่งมาสองพ่วง
สองพวง
อืม พามาพิสูจน์นะครับผม
มันก็น่าที่ ไม่น่าน่าที่ใช้น้อยใช้หลายเนาะได้น้อยใช้หลายเนาะ
ก็คือนี่เป็นสวนยาง สวนยางเงินล้านได้เลยนะครับผมเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ที่อยู่ที่บ้านเราเลย
เออ ได้เลย
อ่าเป็นตู้ เอ ที เอ็มเรา
ถ้าเป็นส่วนผู้เจ้าแห่งได้หลาย
เราจะกดเวลาไหนเราก็ เข้าไปกรีดก็ได้ตังค์เลยนะครับ
มันดูโป๊ะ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 
เออมันชวดไงกระโปงกับ
โป๊ะบ้านเฮามีข้าวอะไรอีก
อืม กระโปะกระสวดโอ้โต คือ
นี่แน่
กรีดยางนะฮะอาทิตย์หนึ่งเขาจะขายทีหนึ่งเนาะ
เออ
เอออาทิตย์หนึ่งเขาจะขายทีหนึ่ง
อันนี้มัน มันรีดเพื่อปีใหม่ฮะ
พ่อนี่เอาข้าวหน้าแรง
อืมหยุดปีใหม่หยุดปีใหม่
เป็นร้านมะร้าน
ตรงนี้ก็ได้เฮอน้ำอยู่บ่แถวนี้นะ
ฮะ
มีน้ำ
ยางก็เนื้อยางเอาครับก็นิ้วมือ
นี่
นะครับผม
น้ำมัน
เบิ่งดูซุ่มเราเราเฮอน้ำอยู่ได้ซุ่มเลยเอา
ก็ว่าหลายคนเหลือเชื่อนะครับมาดู
น้ำมันมาได้ทั่วหมดส่วนเราเนี่ย
แต่ว่าเรามีได้เฮอ
อ๋อน้ำนี่คือดิน
โอ้
เดี๋ยวให้ดูดินนะฮะมันเป็นดินนี่ที่นี่ดินทรายแต่เป็นดินดำ
ใช่เฉยๆเลย
ดินทรายแต่เราใช้พุ่นเหนือ
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยกลายเป็นดินดำนะฮะ
คุณหลาย
เราบริใช้เคมี
เออนี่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 นะครับผมมาดู
มันก็เลย
กลายเป็นดินดำไปเลยนะฮะ
มันก็เลยเกิดเป็นดินดินทรายล้วนเลย
เออ อันนี้ดินทรายแต่ว่าพอใส่ขี้ไก่ดูเข้าดูเข้ามันก็เลยกลายเป็นดินดำ
กลายเป็นดินดำหมดเลย
อืมแถวนี้
ยามยามฝนมันปุ๊บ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 
คุคุใหญ่เนี่ยจะมี ปะปายนะครับแล้วก็มีไอ้แบบ
ช่วยรุ่น
ล้นถ้วย
รุ่นช่วย
ล้นถ้วยก็มีนะครับผม ในถ้วยฝ่ามือ
มันจะมีเบอร์สิบเอ็ดเบอร์เบอร์สิบ มีเบอร์สิบห้าเบอร์สิบหก
อือหือ อ๋อตัว อ๋อต้นที่หักก็มีเนาะ
นี่
เออต้นที่หักก็ยังกรีดได้
มัน พายุเข้าเด้ปีนะสองเทื่อผม
อ๋อพา พายุเข้าต้นเลยหัก
ต้นเลยขาดเราถูกขาด
อืมแต่แต่สังเกตนะส่วนนี้ไม่ค่อยมีกิ่ง
เออบ่มี
ไม่ค่อยมีกิ่งถ้าว่าสวนยางธรรมดาเนี่ยกิ่งมันจะเต็ม
บ่มีบ่มี
ทั่วเลยครับแต่สวนเนี้ยคือเขาฉีดพ่น อี เอ็ม สูตรของ
มันบ่ค่อยหัก
ครูเซมนะครับผมเข้าไปมันก็เลยไม่ค่อย
มันหักก็คือปลายพุทธนี่คือพายุ
อ๋อก็
ทั้งหมด
ก็ที่ปลายลงนี่ก็คือพายุทั้งหมด โอ้ต้นมันแข็งแรงจริงนะครับ
พายุเอาขาดครึ่งก็มี
โอ้โหนี่นี่นี่มาดู มาดูขนาดเปลือกเขาแตกนะฮะเปลือกแตก
เออเปลือกแตกก็ออก
เปลือกแตกนะฮะผมนี่นิ้วมือผมเลย
มันก็ออกอยู่
นิ้วมือผมเลยครับหัวเล็บนะครับนี่
เออ
น้ำยางก็ออกเหมือนเดิม
พายุพายุเข้าสองเทื่อมืดเลยเห็นทางไว้
อืมมันมี
อ๋อ สุดยอดสุดยอด
มันยานอย่างเดียวนะคือพายุ
นี่ครับเขาเรียกตู้ เอ ที เอ็ม ของบ้านเราเองนะฮะ
อยู่ผู้สคาดน้ำมันกับมีเยอะปะเลอะแล้วเนาะ
อืม
มันก็ออก
บอปกติ
อืม
แต่มันหาออกมีหลายสวนเนาะ
แต่ว่า อ่าใบมันสิบได้กำสำนี้ใบมันสิร้อนขึ้นทั้งผู้
อืม
อืม
ทางคุณบ่ได้น้ำ
โอ้เม็ดน่ะทั้งหมด
อ๋อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวพามาดูใหม่นะครับผม
อ๋อชมพูดถึงแล้ว
ว่าน้ำยาง มันเต็มขนาดไหนเยอะขนาดไหนนะครับผม นี่
นี่ก็เบอร์สิบห้า
มาดูของแท้ ของแท้อือนี่เบอร์สิบสี่ห้า
ห้า
เบอร์สิบห้านะครับแปดมีดนะฮะ
ก็สมมานั้นมันเยอะปุ๊
เออครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ส่วนมากเขาสิว่าคนเนี่ยเอามาเท